19:32 นาทีภายหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณสะพานดำรงสถิตถนนเจริญกรุงทรงเปิดซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติวชิรสถิต 72 พรรษาและซุ้มประตูวชิรธำรง 72 พรรษาเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 แล้วเสร็จ ได้ทรงพระดำเนินตามเส้นทางถนนเจริญกรุงไปยังซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติวชิรธำรง 72 พรรษา 5 แยกหมอมีเขตสัมพันธวงศ์ ถนนเจริญกรุงสายนี้มีความสำคัญทางการค้าและมีความรุ่งเรืองมาแต่อดีตและยังเป็นพื้นที่อยู่อาศัยของชุมชนชาวจีนชุมชนชาวตะวันตกและชุมชนชาวมุสลิมรวมถึงชาวไทยเชื้อสายจีน ในการนี้นายหานจื้อเฉียงเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยพร้อมภริยาและนายณรงค์ศักดิ์พุทธพรมงคลประธานหอการค้าไทยจีนพร้อมคณะกรรมการนายชิมชินวิริยกุลนายกสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยนายกิติอิทธิภากรประธานสหสมาคมตระกูลแซ่แห่งประเทศไทยสมาคมจีน9ภาษาและองค์กรชาวไทยเชื้อสายจีนทั่วประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โดยมีนักร้องเยาวชนร่วมขับร้องเพลงบ้านเกิดเมืองนอน ตลอดเส้นทางสองฝั่งถนนเจริญกรุงมีประสบกนิกรและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างเนืองแน่นเพื่อชื่นชมพระบารมีแสดงออกถึงความจงรักภักดีและความศรัทธาที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ต่างเปล่งเสียงทรงพระเจริญซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงแย้มพระสวนและโบกพระหัตถ์ให้แก่ประชาชนตลอดเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่านยังความปลื้มปิติแก่ประสบกนิกรที่ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเป็นล้นพ้น ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติวชิรธำรง 72 พรรษาด้านหลังมีข้อความภาษาจีนเขียนว่าจัวโยหยงเอี้ยนหมายถึงประสบกนิกรร่มเย็นเป็นสุขชั่วนิรันดรเป็นเอกลักษณ์แห่งการจารึกความเทิดทูนของประสบกนิกรต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสะท้อนถึงพระราชจริยวัตรแห่งความกตัญญูกตเวทีอันเป็นคุณธรรมสำคัญทรงเป็นศูนย์รวมแห่งพลังความยิ่งใหญ่และความอ่อนน้อมต่อพระผู้มีพระคุณทรงกตัญญูต่อสมเด็จพระบรมราชบุพการี ระหว่างเส้นทางทรงพระดำเนินผ่านมีคณะกรรมการหอการค้าไทยจีนสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยและสมาคมจีน9ภาษาสหสมาคมตระกูลแซ่แห่งประเทศไทยและองค์กรชาวไทยเชื้อสายจีนทั้งประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึก ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ทรงให้ความสำคัญกับการเจริญสัมพันธไมตรีกับนานาอารยประเทศและทรงตั้งพระราชหฤทัยในการดูแลทุกสุขราษฎรทุกเชื้อชาติทุกศาสนาให้มีความเป็นอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข พระบาท